เขาเปลี่ยนดอกไม้กันที่ไหนอ่ะ
หน้าโบสถ์ไง
วาหังโสระเทเตวะตัสสุปาทานาติชานังเยสันทาเนหินาธรรม วานิพานาโตนะมังนัสสันตุสัพพะทาเยวายัตถะทะโตภะเวภะเวอุตุติตังสติปัจจาสันเนโกวิริยังวินา โลโกกาสังกาปุญจริเยสเมพุทธานิมาภะโรนาโตนะโมนะโตวะรุตโมนะโตวะเตวะพุทโธนะสังโฆ
สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ที่ วัด นาหนอง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้เป็นงานประจำปีวัดนาหนองฮะ มี2 คืนด้วยกันครับ วันนี้เป็นคืนแรก วันเสาร์ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ฮะคนเยอะฮะวันเสาร์ เป็นวันหยุดพอดีฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสำคัญครับ วันมาฆะ วัดนี้สวยงามนะฮะ ก็จะมีทางขึ้นเขานะฮะ เดี๋ยวดู ทางขึ้นเขาอะ จะขึ้นไม่ไหวแน่นอนเลย <laughs> สูงมากเลยดูฮะ นี่ทางขึ้นเขาอะ บนภูเขา ขึ้นไม่ไหวแน่นอนนะ <laughs> เหนื่อยอะเหนื่อยจาก นู่นนะเคยขึ้นเขาที่ อะไรนะเขาย้อยอะโอ้โหเหนื่อยมากเลย นี่ก็สูงเหมือนกันนะโอ้โห หลายเป็นร้อยๆขั้นได้นะฮะ โน่นนะยอด ไม่ไหวอะ ไม่ขึ้นดีกว่าฮะ คนเริ่มเยอะครับ วันนี้
สวัสดี
วัดนี้คนเยอะทุกปีครับ วัดนาหนองเพราะมีแค่2 คืนเองครับ โชคดีครับ ปีนี้ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วย คนเยอะ คืนนี้เป็นคืนแรกฮะคนเยอะมากฮะ นี่ เพิ่งกลับ จากตลาดนัดนะฮะ ให้แม่น้องอาร์มกับ น้องอ้อมขาย เอามาส่งไว้ตอนบ่ายฮะก็เลยไปนัด เดี๋ยว จะพาไปเดินดูที่ร้านว่า ร้านก็อยู่นู่นนะ อยู่หัวมุมเลยครับ ปีนี้โชคดีฮะ ได้ที่สวยมากเลยครับ ก็จะมีเนี่ยตักไข่นะครับ โอ้ตักไข่นี่พอถึงเวลานะ คนนี้โอ้โหเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวมาตักไข่ เดี๋ยวพาน้องออมกับน้องอิ๋วมาตักไข่ ตักไข่นี้ โอ้โหสินค้าเยอะมากครับสนุกมากฮะตักไข่นี้ ตู้เย็นก็มีครับ มีสินค้าผ้านวมโอ้โหพัดลม เยอะแยะมากมายฮะ ตักไข่นี้เดี๋ยวสนุกมากฮะตอนนี้ยังไม่เปิดครับ รอให้คนมาเยอะก่อนนะ เดี๋ยวไปดูที่ร้านก่อน วันนี้ก็ นำสินค้ามาขาย2 อย่างด้วยกันครับ ก็มีขนมโดนัทของแม่น้องอาร์ม แล้วก็ น้องอ้อม เขาก็ ลงทุนเองฮะ ขายปลาสวยงามฮะ ปลาตักปลาสวยงามฮะ ร้านเยอะมากฮะ ดู นี่เวทีรำวงย้อนยุค ไปดูนะ รำวงย้อนยุคนี้โอ้โห คนแน่นเอียดเลยนะ ดู นี่เดินยังไม่ทั่วเลย ร้านเยอะมาก ร้านเยอะ คนก็เยอะฮะ คนเยอะทุกปีฮะ นี่เดินมาครึ่งวัดแล้วยังไม่ถึงร้านเลย <laughs> ร้านอยู่หัวมุมฮะ เดี๋ยวไปดู คนทยอยมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นฮะช่วงนี้ช่วงหัวค่ำนะครับ ถ้าประมาณสัก 2-3 ทุ่มนี่โอ้โห คนเต็มฮะสินค้ามีหลายอย่างฮะ จำหน่ายสินค้าหลายอย่างมาก ไก่ย่างส้มตำเนี่ยถึงร้านแล้วครับ แม่น้องอาร์มฮะ สินค้า ขนมโดนัทเหมือนเดิมฮะ อันนี้ฮะคนสวย พี่สาวน้องอาร์มฮะ ลงทุนนะ ขายปลาสวยงามครับ
แต่ว่าแยกได้ แต่ว่าไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะ
ไม้ละ5 บาท อันนั้นลูกจ้างฮะลูกจ้างเสื้อสีขาวนั่งข้างๆฮะ <laughs> ลูกจ้างฮะพี่สาวจ้าง <laughs> อยากจะขายงานวัดฮะ ขายงานวัดนี่สนุกครับ ขายกลางคืนนี่สนุก สนุกมากฮะ ผู้คนก็เยอะฮะ อันนี้ ปลาสวยงามฮะ นี่ตักไปเยอะแล้วนะฮะเนี่ย คนรุมกันฮะ น้องอ้อมโทรไปว่าคนรุมกันเลยฮะมาช่วงบ่ายเนี้ย ไม่ช่วงเย็นๆเนี้ยโอ้โห จากปลาเยอะเหลือแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องพาไปเอาใหม่ฮะ ที่บ้านโป่งนะฮะ อันนี้ขนมฮะ ก็เรื่อยๆครับ แม่น้องอาร์มขาย ตั้งแต่ตอนบ่ายตอนเย็น คนนี้มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรครับ โอ้มา นั่งเล่น
หันทางนี้เวลาลูกค้าเดินหันไปเห็นลูกค้าแล้วก็จะ
<laughs> สองพี่น้อง <laughs> ลูกจ้างลูกจ้างฮะเสื้อสีขาวลูกจ้าง อันนั้นนายจ้างนายจ้าง พี่กับน้อง <laughs> เดี๋ยวดูร้านค้าข้างล่างฮะ โอ้โห ร้านเยอะมากครับ ร้านเยอะ อ๋อ โอ้โหนู่นฮะเดินไม่ไหวฮะ วัดกว้างมากฮะ โอ้โห
ตักปลาก่อน ตักเอาไปไว้ไหน
เหนื่อยแล้วครับ
จริงไหมคะไม้ละ5 บาท5 บาทเลยจ้า
เหนื่อยนะฮะ นี่พวกกันข้าวหลาม โอ้ คนเริ่มทยอยมาเยอะมากเลยฮะ เดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้คืนสุดท้ายนะครับคนจะเยอะ วันนี้คืนแรกครับ วัดนาหนอง งานประจำปีปิดทองพระ พรุ่งนี้ เดี๋ยวก็เวียนเทียนกันแล้วคนเยอะมากเลยฮะพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยวติดตามดูคลิปพรุ่งนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ